คนที่จะจัดสรร แบ่งปันทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็คือตัวเราเอง ต้องเตือนตัวเอง ไม่มีใครทำให้เราเป็นคนดีได้นอกจากตัวของเรา และไม่มีใครทำให้เราเป็นคนชั่วได้นอกจากตัวของเรา เพราะตัวของเรานั้นเป็นผู้กระทำเป็นเทพเจ้าเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด อัตนาโจทยตานัง จงเตือนตนของตนด้วยตนเอง จงเตือนตนด้วยตนให้พ้นผิด จงเตือนจิตด้วยจิตคิดผ่อนผัน จงเตือนตนให้ตื่นทุกคืนวัน ให้ตั้งมั่นในธรรมพระสัมมา ให้ผู้อื่นเตือนบ้างในบางครั้ง ครั้นลับหลังตนนี้มีปัญหา เหมือนไอ้วอกหลอกเจ้าเข้าตำรา จงตั้งหน้าเตือนตนเป็นคนตรง